ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
กันโพสต์น้อยใจครับนะเออผมทำดีเนี่ยนะทำไมต้องมีไอ้พวกนะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยออกมาคัดค้านกันตลอดเลยนะที่ผมทำดีอยู่กับทหารมาสี่เดือนเนี่ยมันไม่มีความหมายเลยหรือไง นะโอ้โหนะครับน้อยใจเลยเอารถดูดซ่วมไปแค่นี้ต้องมาสั่งห้ามต้องมาสั่งอะไรกันนะโอ้ <laughs> นี่แหละครับนะอะไรก็รัฐบาลนี่สั่งห้ามไปหมดนะเออเห็นไหมก็ตอนตอนแม่ทัพก็จะขอบริจาคไอ้ภูมิธรรมก็สั่งห้าม ขอบริจาคทำไมทำไมไม่ขอรัฐบาลก่อนนะเอารถส้วมมาก็บอกไปทำไมเดี๋ยวก็จะขึ้นศาลโลก เออเออนะครับห่วงก็ไปหมดนะเออ เป็นห่วงเขมร <laughs> เออนะครับนั่นแหละกันจอมพลังน้อยใจเลย อุตส่าห์ทำบังเกอร์นะอุตส่าห์สร้างถนนนะอุตส่าห์ สร้างอะไรเขาเรียกบริจาคของสารพัดเออทำไมพวกรัฐบาลมึงไม่เห็นมาช่วยเขาบริจาคบ้างวะ ใช่ไหม ทำไมไอ้รัฐบาลมึงไม่เห็นช่วยกันจอมพลังสนับสนุนกันจอมพลังจะทำอะไรก็ขัดจะทำอะไรก็ขวาง นะ เออนะครับเนี่ยขนาดเจเอนะแกแกเจเอออกซิเจนเนี่ยขวัญใจคนรากหญ้าคนจนแกยังมาบอกเลยไม่มีนักการเมืองคนไหนมาบริจาคเลยอยู่มาสี่เดือนไม่มี นะทำโรงครัวนะฮะเอออะไรต่างๆเนี่ยนะครับบริจาคข้าวปลาอาหารเนี่ยไม่มีนักการเมืองคนไหนมาบริจาคแม้แต่บาทเดียวว่างั้นเป็นเงินของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น เออ นะนั่นน่ะสินะครับแล้วเกิดถ้าเกิดว่าไม่มีกันจอมพลังไม่มี คนเหล่านี้เนี่ย นะ สงสัยประเทศไทยเนี่ยทหารไทยเนี่ยน่าจะ พ่ายแพ้นะ เอาจริงๆนะ เออน่าจะแพ้เขมรนะ <laughs> แล้วลองคิดดูถ้าทหารไทยแพ้เขมรน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อับอายขายขี้หน้าไปทั้งโลกนะ เออ นะครับ โอ้โหถ้าไปเกิดไม่มีบังเกอร์ของกันจอมพลังนี่ทหารคงลำบากน่าดูนะถ้าไม่มีการสนับสนุนช่วยเหลือกันอะไรนะแจกรถ เอ ที วี ใช่ไหมให้รถ เอ ที วี เนี่ยนะเอ่อ รถ เอ ที วี ก็เอาไปช่วยขนข้าวสารขนแก๊สขนอะไรต่างๆนะถ้าขาดการบำรุงกำลังเนี่ยทหารก็อาจจะแพ้ได้นะ เออเพราะรัฐบาลนี่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย รัฐบาลนี่อยู่กันตามมีตามเกิด นะเขาไปสร้างห้องน้ำเขาไปสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ บังเกอร์ต่างๆเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมาย นะ เออ นะแต่พวกนักการเมืองนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเงินส่วนตัวนะ เนี่ยขนาดชาวบ้านก็ยังได้เงินเยียวยาแค่แปดสิบแปดบาท เออลองคิดสภาพทหารดิ โอ้โหกว่าจะได้เงินเยอะกว่าจะได้เงินช่วยเหลือนี่คงจะต้องรอนะเป็นเดือนๆขนาดลวดหนามนี่ประชาชนแห่บริจาคนะ เออ เงินประชาชนทั้งนั้นนั่นลวดหนามเนี่ย นะไม่มีเงินราชการเลยนะ เออ ราชการรอเป็นเดือนกว่าจะได้ลวดหนามอะใช่ไหม โอ้โห
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ